โอ้ชาวบ้านบอกหนักสุดในรอบ 10 ปีครับ ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน แล้วก็น้ำป่ามันไหลเข้าท่วมหลากหลายนะฮะ
ติดตามภาพรวมสถานการณ์น้ำในประเทศไทย
มาท่วมถนนท่วมที่ลุ่มมิดคันรถเลยนะคะ
เอาให้ดูภาพหนักๆที่ระยองฮะ
ฝนตกทีไรถ้ามืดฟ้ามัวดินนะต้องเก็บของตลอด
ตอนนี้ต้องเอานั่งร้านมาทำเป็นที่นอน
จากสถานการณ์ฝนตกหนักในห้วงที่ผ่านมาทำให้เกิดวิกฤตน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ กองทัพบกโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนเข้าให้การช่วยเหลือตั้งแต่ขั้นการเตรียมรับสถานการณ์ การป้องกัน และการลดผลกระทบ โดยได้เตรียมกำลังพล พร้อมเครื่องมือ และแผนปฏิบัติ เพื่อช่วยเร่งระบายน้ำ ดำรงการติดต่อสื่อสาร ติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหน่วยทหารในพื้นที่ได้มีการตั้งจุดบริการประชาชนส่วนหน้าในพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ เพื่อช่วยเหลือประชาชน เตรียมรับสถานการณ์ และให้การช่วยเหลือได้ทันที ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งในห้วงของการเกิดวิกฤต กองทัพบกได้เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนจากเหตุน้ำท่วมอย่างทันท่วงที โดยกำชับเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชนเป็นสำคัญ พร้อมจัดตั้งวอร์รูมติดตามสถานการณ์ขึ้น เพื่อประชุมติดตามสถานการณ์ร่วมกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัย นอกจากนี้ยังจัดตั้งกองอำนวยการช่วยเหลือประชาชนส่วนหน้าประจำพื้นที่เสี่ยง โดยจัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ประกอบด้วยกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย รถบรรทุก ชุดแพทย์เคลื่อนที่ รถครัวสนาม ชุดเปิดเส้นทาง ขณะเดียวกันหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกในพื้นที่ส่วนกลาง ได้ให้การสนับสนุนเพิ่มเติมไปยังพื้นที่ประสบภัย อาทิ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พร้อมยาและเวชภัณฑ์ จากกรมแพทย์ทหารบก เครื่องมือช่าง จากกรมการทหารช่าง อากาศยานจากศูนย์การบินทหารบก รวมถึงยานพาหนะขนาดใหญ่ จากกรมการขนส่งทหารบก เพื่อเร่งคลี่คลายสถานการณ์ หรือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน อย่างเต็มขีดความสามารถ โดยภายหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมได้คลี่คลายลง กองทัพบกได้ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชน ฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาค ได้จัดกำลังพล ชุดช่างก่อสร้าง และกำลังพลจิตอาสา ดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชน ที่ได้รับความเสียหายทั้งหลัง โดยกองทัพบกจะเร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชน ในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่เหลือให้แล้วเสร็จในโอกาสต่อไป